สวัสดีครับกลับมากับผมแล้วนะครับ Elendi นะฮะวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Doom 3 Resurrection of Evil นะฮะ โอเคเราจะผ่านห้องเก็บสารเคมีมานะตอนนี้อยู่เลเวล6แล้วจะมีหลายเลเวลไปไหนกันโอ้อะไรฮะ แหมแต่ละที่นี่มันไม่ธรรมดาจริงครับพี่สมองของเรามาอีกแล้วฮะ นี่แกจะมาทวงบัลลังก์คืนนะ ไม่มีทางครับผมมีปืนนะ โอเคตายไปหนึ่งแล้วอย่างเร็วฮะ มันจะอึดไปไหนฮะ โอเคมันตายแล้วแต่ผมกำลังจะขาดอากาศหายใจตายฮะ เดี๋ยวนี้มันอันตรายจริงๆฮะโอเคดูดมาเลยฮะเรารอดตายฮะ เราเหนื่อยแล้วฮะ โอเคเราต้องไปทางไหนฮะอ๋อขึ้นไปทางนี้นะฮะ เชนกันมาใช้ดีกว่าฮะโอเคเราปีนบันไดนะฮะ ขึ้นมาข้างบนนี่มีถังออกซิเจนให้เรานะแล้วก็มีพี่เอเลี่ยนนะมาอีกแล้วฮะ ฆ่ามันนะ โอเคพี่เอเลี่ยนเราปิ้นเผาไปอีกหนึ่งนะโอเคโอ้พี่สมองก็มาฮะรอบนี้ ไม่ทนนะผมจะแล้วฮะมันเจ็บฮะนี่มันไม่ได้ฮะ ไม่ไหวฮะแบบนี้ ผมทำอะไรของผมฮะ เดี๋ยวนะโอเคเรารอดตายนะโอเคเราจะขาดอากาศหายใจตายรีบไปดีกว่าปล่อยมันนะ ทำอะไรก็เรื่องของมันนะเราจะวิ่งหนีมันนะ นี่ฮะโอ เคขอบคุณมากฮะ circle นะ airlock ฮะ แบบนี้โอเคอะ โอเคเรามาโอ้เดี๋ยวเปลี่ยนท่านั่งก่อนอ๋อมีคนนั่งตรงนี้ยังไม่ตายนะ
Hey! You! Over here!
โอเคฮะอยู่นี่ฮะ เรามาคุยกันหน่อยฮะ
These things have kept me alive. There are more bots around, but I've sent them into the tunnels.
โอเคเราทำไงกับเขาฮะ ผมไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะโอเค เราต้องดูดวิญญาณเขาดูนะอยู่ได้ไหมฮะดูดไม่ได้นะ โอเคปล่อยเขาอยู่ไปฮะรอบนี้จะปล่อยเขาอยู่นะมีชีวิตรอดนะโอเคนั่งเล่นกับถังหน่อยแล้วกันนะ โอเคเราทำลายถังนะเราจะไม่ฆ่าเขา โอเคเราจะคุยกับเขาฮะ
You'll need to go through there if you want to get to the monorail. Remember, they're on your side. Stay close to these bots if you want to live.
โอเคฮะ เอาดูดวิญญาณเข้ามา เรามีเพื่อนแล้วฮะเราดึงเพื่อนมาอยู่กับเรานะฮะหนึ่งคนนะ ไปเลยฮะเราใช้วิชา slow motion ของเราฮะให้เป็นประโยชน์นะฮะ ไปเลยฮะเดินไปข้างหน้าฮะแล้วเดินถอยกลับมาฮะ <laughs> เป็นแผนใหม่โอ้ชิบหายฮะ โอเคฆ่ามันด้วยระเบิดของมันเองฮะ ค่อนข้างจะโหดนะฮะ โอเคเราทำลายลูกไอ้ถังระเบิดแล้วนะไปเร็วฮะ โอเคเราไปหัว ตกใจฮะไอ้นี่ โอเคหาอะไรมาปาใส่มันนะเอาเป็นอีกไปฮะรับนะ อ๋อไม่ บังอาจฮะ ทำร้ายผมนะเลือดแลกด้วยเลือดนะ โอเคมีวิญญาณตรงนี้โอ้เต็มเลยฮะรอบนี้ มาเต็มนะซอมบี้ฮะ โอเคฮะเขาท้าชิงเราหลายคนนะ2 คนเอง โอเคฮะเราจะใช้วิชา slow motion ของเราฮะ โอเคต่อยเลยฮะเข้ายอดหน้าฮะโอ้เขาเหวี่ยงครับโอ้โหมิสซีรีนะโอ้โหเขาหันหลังให้กับตายนะฮะในการต่อสู้นะฮะ โอเคฮะโอเคเขาพยายามฮะจะตีเราฮะมันตีหัวผมฮะตัวแตกฮะ ไปเลยฮะเงือบไปแล้ว เกียร์ physics engine เกมนี้ค่อนข้างตลกนะ โอเคฮะก็ต้องเข้าใจว่าเป็นเกมเก่านะ อ๋อพี่ตัวแตกมาอีกแล้วฮะ เอาไป เอาไปฮะ เอาอะไรให้เขาดีฮะโอ้ประแจหัวเหียนนะเอาไปเลยฮะ ประแจหัวเหียนนะ โอเคฮะประแจหัวเหียนนะ เอาไปเลย ยังไม่ตายอีกนะดื้อด้านเหลือเกินนะฮะพี่ตัวแตกของเรานะโอเคให้กูหาประแจก่อนนะประแจหัวเหียนไปไหนฮะ ไหนฮะเราหาก่อนนะ อ๋ออันนี้ใหญ่ไปฮะของใหญ่ไม่เอานะโอเคปิดประตูไว้นะฮะ โอเคเรามาดันนะเขาจะมาไม่ได้นะ <laughs> โอเคฮะเขาพยายามจะเดินมาทำร้ายเรานะแต่เขา เดินเข้ามาได้นะโอเคเราจะหาทางไปเอาประแจหัวเหียนนะ อยู่ไหนฮะประแจฮะโอเคกลับขึ้นมาแล้วฮะ มาแล้วพี่ตัวแตกฮะ พี่ตัวแตกยังไม่โอ้ ปิ้งกิ้งกิ้งกิ้งปิ้นปิ้นนะโอ้โหเท่มากนะ โอ้ เนี่ย เป็นมนุษย์หรือเปล่าโอ้มันไม่ใช่มนุษย์นะโอเคเอาเฟซเอ็กไปรับนะ มันไม่ตายอะมันถึงไปไหนอะ มึงเพราะมึงก็เลือดกูเสียฮะ โอ้โหเลือดเหลือ14ฮะ โอ้โหมึงทำอะไรกับผม โอเคอะเล่นใช่ไหมฮะได้ฮะ ไม่เล่นแล้วเดี๋ยวตายฮะ <laughs> ยิงขาโต้ยตายฮะค่อนข้างจะอนาถนะฮะ เราต้องไปทางไหนฮะ ไม่รู้นะฮะไปทางนี้ก่อนนะ เงียบแปลกๆนะผมรู้สึกว่าถังระเบิดจะเยอะไปไหนฮะ ขอทำลายก่อนได้ไหมฮะ แบบนี้ไม่ไหวนะ มันเยอะเกินไปฮะ โอเคฮะมีอะไรให้เราบ้างเนี่ยตรงเนี้ยผมว่าไม่น่าจะมีอะไรนะ เรามาทำไมอะ <laughs> แกน PDA ดูฮะ ว้าไม่ได้ฮะ มันไม่ออโต้ไลท์หรอฮะ แล้ว ห้องนี้สร้างมาซะอลังการเลยนะไม่มีอะไรเลยฮะ นอกจากเลือดนะ สร้างออกมาอลังการมากนะไม่เป็นไรฮะโอเคเราไปสำรวจข้างล่างเลยฮะ เรากำลังจะตายฮะเพราะฉะนั้นเราต้อง save นะเพราะเราเดินมาไกลนะฮะ ความผิดพลาดและอันร้ายแรงของชีวิตผมนะ อ๋อพี่ซอมบี้อีกแล้วฮะ โอเคเล่นด้วยก็ได้ฮะ โอเคเอาเสียงที่กูปาใส่มึงก่อนนะนี่มันเล็กเกินไปใช่ไหมฮะ มันมีหมู มีหมู โอเคฮะตกใจฮะอันนี้ตกใจจริงฮะ บังอาจนะไอ้คนซอมบี้คนเอเลี่ยนนะบังอาจมากฮะ ไม่ได้แดกนะ เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนนะ รอดตายแล้ว ทำอะไรกูไม่ได้ฮะออกวิญญาณมาขอวิญญาณนะ เขาเดินมาอย่างแบบใจเย็นมากนะฮะแต่เขาทำอะไรผมไม่ได้ฮะขอดูวิญญาณมารีนคนนี้ก่อนนะเราได้วิญญาณเข้ามาแล้วฮะตอนนี้เรามีหัวใจนะ โอเค เขาทำอะไรของเขาฮะ มันชาร์จริงฮะโอเคชาร์จเสร็จแล้วฮะล็อกฮะ ดึงไม่ได้ฮะเราเพราะเราเหยียบนะโอเคเอาไปเลยฮะ โอเคเรียบร้อยนะฮะ แม่ค่อนข้างน่ากลัวนะสำหรับเกม Doom 3นะ โอเคฮะ เราเสร็จแล้วฮะ เราไปทางนี้ต่อฮะเข้าไปในห้องเก็บของนะฮะ มั่นใจนะว่าต้องเปิด PDA ขึ้นมาดู PDA มากเลยฮะติดตุบตับตุบตับนะฮะโอเคเรามีหลาย PDA มากนะแต่เราทำไมไม่เปิดดูฮะ <laughs> โอเคฮะเรามาดูดีกว่านะ Stock Locker นะฮะ134นะฮะ จะเปิดมานะจ๊ะโอเคฮะ134นะจ๊ะ134นะฮะ ของฟรีฮะ134นะฮะอีกครั้งหนึ่งฮะ เรียบร้อยฮะได้ของฮะ เลือดเต็มฮะสุดยอดฮะสุดโก้ยมากฮะ โอเคฮะเรามา save แล้วไปต่อดีกว่านะ ผมจะพยายามไม่ประมาทผมว่านะจะต้องมีแบบนี้นะฮะผมรออยู่แล้วฮะว่ามันต้องมีวันนี้ฮะ เรามาคุยกันหน่อยฮะมาเลยฮะผมต่อหมดนะฮะ จะโผล่ก็รีบโผล่มาฮะอย่าช้า มันมาแล้วฮะมันมาแล้วฮะบอกว่า พี่กะโหลกฮะลาก่อนฮะ <laughs> มันอึดฮะ โอ้โหสุดยอดนะฮะ พี่กะโหลกมาปุ๊บตายปั๊บเนี่ย โอ้ หัวใจสองอ๋อเพื่อนเรานะ ผมดูเอาเนี่ยมันเพื่อนเราฮะเพื่อนเรามาช่วยเราแล้วฮะเราก็จะไปกับเพื่อนเรา โอเคฮะพี่ซอมบี้มาอีกแล้วฮะมาเยอะแล้วตอนนี้ ยิงข้างหลังก่อนนะ อ๋อ ยิงมันนะ เรียบร้อยฮะ ฆ่าเลยฮะอะไรที่ขวางหน้าฆ่าให้หมดนะ เรียบร้อยเดี๋ยวให้กูเก็บของก่อนนะขอบคุณมากครับพี่กระโตกฮะ โอเคฮะ เดินไปอีกฮะเพราะว่าข้างหน้าจะต้องมีอะไรอีกแน่นอนนะ ว่าแล้วห้องกว้างๆแบบนี้ต้องมีพี่กระโหลกของเราฮะ ยังไม่มีบทเลยตายแล้ว โอเคมาพี่เอเลี่ยนของเรานะมาอีกแล้วฮะมารอบข้างหลังนะแต่อันนี้จังฮะหูฟังหลักล้านของผมนะสามารถฟังเสียงได้ที่ โอเค มากับปลาสุดเนี่ย โอ้มาแต่ใดฮะ ที่ตัวแตกก็แตกไปอีกแล้วฮะ โอเคผมจะต้องไปทางไหนฮะอีคุณบอทนะโอเคตรงนี้มีวิญญาณนะฮะ อ๋อผมก็จะดูดวิญญาณเข้ามานะฮะ โอเคแล้วเขาก็อยู่วิญญาณเข้ามาเรียบร้อยแล้วจะวิ่งอย่างรวดเร็วฮะโดยที่ผมไม่แคร์อะไรฮะ เกมนี้เป็นเกมตลกนะอ๋อนั่นลูกกะโหลกนี่หว่า <laughs> โอเคฮะ น่ารักเกินไปนะ โอ้ อะไรฮะอะไร Elendi วัดดี Elendi อะไร Elendi Elendi โอเคฮะเขายังพูดไม่จบนะครับตาชากรนะฮะ โอ้โห มาจากไหนฮะโอเคข้ามมันนะ นี่คุณบอดฮะมึงไปไหนฮะมาช่วยกูปัดเดี๋ยวนี้ ไอ้คุณบอดกูไปไหนแล้วฮะเอาตายหาไปแล้วนะฮะ <laughs> อ๋อ โอเคนะ โอ้หลบฮะ จะแห่มาทำไมเยอะแยะฮะ เรียบร้อยฮะง่ายๆฮะสำหรับปีศาจนะฮะ โอเคฮะไปต่อเลยฮะ พี่กระโหลกมาอีกแล้ว โอ้พี่ใหญ่มาอีเลนเด ของพี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะอีเลน เอาอย่างตายอ่ะ ปล่อยพลังของพี่กระโหลกอ่ะ โอเคดูวิญญาณ โอเคมันจะไออะไรของมันนะผมไม่รู้นะโอเคไปต่อฮะ อ๋อตรงนี้ไปไม่ได้นะฮะ ผมต้องไปทางไหนฮะ แน่นอนนะทางนี้ โอเคครับผมต้องไปทางหนึ่งนะเพราะว่าประตูตรงนั้นพังนะ ผมว่าต้องลอดไปลอดมาตรงมาตกตรงหน้าประตูแน่นอนนะ โอเคฮะไปเลยฮะนี่คือท่อนะฮะ ผมว่าจะต้องมีเสียง ยังพูดไม่จบเลยนะโอเคน่าจะเป็นบอส 100% นะฮะ โอ้มีคนนั่งตายด้วยฮะค่อนข้างเท่นะ โอเคผมต้องทำอะไรฮะ โอเคเราจะไปกดปุ่มนะฮะ initiate start up มากดปุ่มเลยฮะ เรียกโมโนเรียลมานะฮะโอเคฮะหน้ามัน <laughs> หน้าคนติดยาเลยนะโอเคน่าจะเป็น เอลในฮะ แล้วทำไมมึงต้องมาพร้อมกับไฟฮะ โอ้โหมีการเต้นแดนนะ อ้อ มันเป็นต้นทุนเลยผมว่า ยิงหัวใจผมว่านะน่าจะเป็นจุดอ่อนเขาฮะ ยิงหัวใจมันนะอ๋อมันหัวใจแล้ว เขาปล่อยพลังเลยของมันนะ ขอดูวิญญาณหน่อยฮะขอบคุณมากนะ อย่าบังอาจทำลายศพนะน่าเกลียดนะโอเคมาต่อยกันดีกว่าออกไม่ได้ฮะ <laughs> ต่อยมันนะโคตรหยาบมึนนะต่อยมันนะ อ๋อ มันทำอะไรได้อะผมไม่เข้าใจอะ โอเคมันจะเต้นได้อีกแล้ว โอเคมันกลางหัวใจก่อนแล้วฮะ โอเคตีหัวใจมันนะ เรียบร้อยฮะรุนแรงฮะ ยิงหัวใจมันนะ อย่าหุบหัวใจฮะอย่าตุนนะ มาสู้กันนะแบบลูกผู้ชายฮะ ย่อตัวทำไมฮะ โอเคฮะ ดึงหัวใจมา ยิงยาเข้ามา มาแล้วยิงมาทีฮะ โอเคไม่แล้วจะพุ่งคนผมนะ เสียค่อนข้างง่ายนะบอสตัวนี้นะ ยิงมันเลย ตายแล้วฮะ โอเคฮะ โอเคฮะดึงดูดพลังเข้ามา ได้อะไรมาผมไม่เข้าใจอะ Berserk ฮะถ้ากดแล้วสามารถใช้พลัง Berserk ได้ด้วยฮะ จะ OP ไปไหนฮะ โอเคเราจะเดินทางไปต่อเลยนะไม่แคร์สื่อฮะ โอเคฮะจบแล้วนะฮะ สำหรับการ มันไม่ตัดฉากให้ฮะโอเครอดูฉากสักหน่อยก่อนนะ ได้พลัง Berserk มาด้วยฮะดึงพลังเสร็จปุ๊บใช้ Berserk ได้ด้วยฮะ โอเคฮะขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะถ้าชอบก็กดไลค์แล้วกันนะฮะหรือว่าถ้ามีอะไรก็ comment ที่ด้านล่างเลยนะฮะถ้าอยากติดตาม Doom 3 Doom 3ใน DLC ของResurrection of Evil นะก็ Subscribe เลยครับผมนี่ก็เจอกันในเบอร์ถัดไปวันนี้ขอตัวก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับผม